สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมมา แนะนำเทคนิค และวิธีการตัดช่อลำไย นะครับที่ออกมาในช่วงในฤดูนะครับ เป็นการ ตัดทิ้งนะครับเป็นการตัดทิ้ง นะเพื่อที่จะทำลำไยนอกฤดูนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเรามานะฟังข้อมูลก่อนนะครับข้อมูล นะก่อนที่จะไป นะเข้าเรื่องในเทคนิคและวิธีการนะครับ คือการ ตัดช่อลำไยที่ออกในฤดูออกทิ้งเนี่ยนะครับ สำหรับชาวสวนนะครับที่ทำลำไยนอกฤดูนะครับเนี่ย แล้วปรากฏว่ามีช่อออกมาในฤดูนะครับก็คือมันจะออก ในช่วงฤดูหนาวนะครับเช่น ธันวามกรานะครับ เนี่ย แล้วทีนี้ชาวสวนก็ ไม่อยากได้นะครับไม่อยากให้มันออกเราก็ต้องมาตัดออก นะ ตัดออกถ้าอยู่ต่ำเราก็ใช้กรรไกรตัดหรือมือหักเอาก็ได้นะครับ แต่ถ้าอยู่สูงก็อาจจะต่อไม้นะครับ กรรไกรยาว ครับที่มันออกมาอย่างนี้นะครับออกมาในช่วง ฤดูหนาวเนี่ย ส่วนใหญ่ ชาวสวนนะครับทำสาร นอกฤดูอย่างเช่นสวนผมก็ทำในช่วงเดือนพฤษภานะครับแล้วทีนี้ มันจะมีบางต้นนะครับบางต้นที่ออกดอก นะไม่เต็มที่ในช่วงที่เราทำสารนะครับเช่นออกดอก แค่ครึ่งต้นนะครับหรือบางช่อ นะไม่ออกดอก แล้วทีนี้เนี่ย ช่อที่ไม่ออกดอกนะครับ ช่อที่ไม่ออกดอกเนี่ย ในช่วงทำสารเนี่ย พอเข้าฤดูหนาวนะครับช่วงธันวานะ เขาจะนะแทงช่อดอก ออกมานะครับแทงช่อดอกออกมาแล้วทีนี้ นะ มันก็ เป็นดอกเป็นลูกไม่เต็มต้นนะครับ คือเราก็ไม่ต้องการนะครับ แล้วก็ตัดต้องการที่จะตัดออกเพื่อที่จะให้ เนี่ยยอดนะครับยอดนี้ ให้มันออกตอนช่วงเราทำสารนะครับ และทีนี้วิธีการนะครับแล้วก็เทคนิค ให้เรา ในช่วงที่เราจะตัดช่อเขาได้นะครับ แนะนำให้มันติดลูกอย่างนี้นะครับ ให้มันติดลูกก่อนให้มันติดเม็ดก่อนนะครับ ติดเม็ดเราถึงจะตัดออกนะครับ ถ้าตัดในช่วงตอนเป็นดอกนะครับ ตอนเป็นดอกเนี่ยเมื่อเราตัดออกนะครับ ตัดออก เขาจะแทงช่อดอกออกมาใหม่นะครับ แทงช่อดอกออกมาใหม่ นะ ส่วนใหญ่แล้วจะแทงช่อดอกออกมานะครับ ถ้าเราตัดช่วงตอนเขาเป็นดอก นะ ยิ่งดอกตูมเนี่ย ดอกตูมนะครับ ดอกตูมเราตัดออก มันก็จะแทงช่อดอกมาใหม่นะครับ เนี่ย ต้องตัด ในช่วง นะให้เขาผ่านหนาวมาก่อนนะครับ ผ่านฤดูหนาวแล้วเขาจะติดเม็ดนะครับ เนี่ยในช่วง กุมภามีนาเนี่ยครับ เนี่ยจะเริ่มติดเม็ดนะครับ แล้ว ก่อนที่เราจะตัดนะครับ ก่อนที่เราจะตัดเนี่ย บางทีมันมีฝนหลงฤดูมานะครับ ต้นลำไยเราจะแตกใบอ่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใน1ต้นนะครับ ในต้นที่เราจะตัดช่อออกเนี่ย บางยอดมันจะมีการแตกใบอ่อนนะครับ แตกใบอ่อน ถ้าแตกใบอ่อนอยู่นะครับ เป็นใบอ่อนอยู่เราก็อย่าเพิ่งตัด นะ อย่าเพิ่งตัด ให้ใบแก่ก่อน ให้เราเดินสำรวจนะครับ เดินสำรวจดู นะ ต้นเนี้ย ต้นที่เราจะตัดเนี่ย ใบแก่หรือยัง นี่ใบแก่แล้วนะครับ เนี่ย ใบแก่แล้วนะครับ นะ ไม่มียอดอ่อนนะ เนี่ยใบแก่แล้ว นะ เห็นไหม ฝั่งนี้ไม่มีลูกนะครับ เนี่ยก็คือพูดง่ายๆว่าต้นนี้มันออกแค่ครึ่งต้นนะครับ เนี่ยเห็นไหมรอยหักผลผลิตไปนะครับ เห็นไหม เนี่ยครับ แล้วมันก็แตกยอดออกมาอย่างนี้ นะ หลังจากที่ ยอดเขาแตกออกมานะครับ แล้วก็ ใบแก่นะ ใบแก่นะครับ เราค่อย นะทำการ ตัดช่อลูกเขาออกนะครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อที่เราตัดช่อลูกออกไปนะครับ ตัดปุ๊บ มันต้องแตกยอดออกมาใหม่ใช่ไหมครับ เมื่อเราตัดออก แล้ว นะ เราสามารถที่จะทำให้ ยอดเขาเนี่ย แตกออกพร้อมกันได้ครับ พร้อมกันทั้งต้นนะครับ คือถ้า ยอดเนี้ย มันแตกยอดอ่อนนะครับ แตกยอดอ่อนแล้วใบมันแตกยอดออกมาก่อนนะแล้วทีนี้เรามาตัดนะครับ เรามาตัดปุ๊บ นะมันก็ต้องรอระยะเวลานะครับ ในการแตกยอด นะมันก็จะมีอายุยอดที่ห่างกันนะครับ ทำให้ยอดนี้มัน แตกยอดก่อนหน้าเนี่ย มันก็จะแก่ก่อน ยอดนี้ก็จะอ่อนนะครับ ซึ่ง มันเป็นยอดที่ไม่เสมอนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สำรวจดูนะครับ ดูก่อนว่า ต้นนี้ ใบแก่แล้วนะ แล้วช่อดอกติดเม็ดแล้วนะครับ เราก็ทำการ ตัดออกเลยนะครับ ตัดออกอย่างนี้เลย นะ ตัดทิ้งไปเลยนะครับ อันนี้คือเทคนิคและวิธีการนะครับ นะสำหรับ ชาวสวนที่ ไม่ต้องการช่อ ลูก ในฤดูนะครับ ต้องการทำ นอกฤดูนะครับ เนี่ยเราตัดทิ้ง เนี่ยเราตัดทิ้งไปเลยครับ เมื่อเรารู้วิธีการแล้วนะ นะครับ เนี่ยพอเราตัดออกไปแล้วนะครับ อันนี้ผมยังตัดออกไม่หมดหรอก เดี๋ยวผมตัดทีหลังนะครับ โอเค สมมุติเราตัดออกเสร็จแล้วนะครับ เราก็ นะทำการ บำรุงนะครับบำรุงเพื่อที่จะให้ ยอดเขาแตกออกมานะครับ เนี่ยหลังจากที่เราตัดออกแล้วก็ยอดที่ไม่มีช่อ ไม่มีลูกนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะนะได้แตกยอดพร้อมกัน นะ ใบเขาจะได้แก่เสมอใกล้เคียงกัน แล้วก็ดูแลง่ายนะครับ โอเคนี่คือ เทคนิคเบื้องต้นนะครับ เทคนิค การแก้ไขปัญหาเบื้องต้นนะครับ แต่การแก้ไขปัญหา นะในต้นเหตุจริงๆแล้วนะมีต้นเหตุมา จากการที่เราทำสารออกดอกไม่เต็มต้นนะครับ นะแก้ไขก็คือการ ทำสาร ต้องให้ออกดอกเต็มต้นนะครับจะ มีปัญหากับชาวสวนที่อยู่ภาคเหนือนะครับ ภาคเหนือ นะหรือภาคอื่นๆที่บางปีเนี่ย ฤดูหนาว มันยาวนานนะครับ แล้วก็หนาวมาก นะจะทำให้ลำไยมันแตก ดอกนะครับในช่วง เดือนธันวา นะครับมกรา เนี่ยแต่ถ้าสวนไหนที่ทำ สารนะครับนอกฤดูแล้วมันแตกดอกนะครับออกดอกเต็มต้นเนี่ยส่วนใหญ่ ช่วงหน้าหนาวมันก็จะ ไม่เป็นดอกนะครับ ไม่เป็นดอก เนี่ย นะ อย่างเช่นสวนผมเนี่ยถ้าทำเดือนพฤษภานะครับ ก็จะเก็บ เดือนพฤศจิกานะครับ ประมาณพฤศจิกา ทีเนี้ยยอดมันก็จะแตก หลังจากที่เราเก็บใช่ไหมครับ แล้วพอเข้าหน้าหนาวปุ๊บ มันก็จะมีการแตกดอก ถ้าเกิดว่า นะทำสารแล้วออกดอกไม่เต็มต้น โอเค ก็ เป็นความรู้แล้วก็เทคนิคนะครับ นะสำหรับ ผู้ที่ติดตามคลิปนะครับ มีข้อสงสัยหรือมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ นะ สำหรับผมก็ นะมีความรู้ ในเรื่องการตัดช่อลำไยที่ออกในฤดูนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ให้ผมด้วยนะครับ โอเคสำหรับผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ